เอาเม้นข่อยด้วย สวัสดีค่ะ เวลาใส่ข้าวโพดไปไทยที่นั่น
โอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้วบ่
เททีเดียวก็คนก็ได้บ่ต้องคนทีละกระป๋องดอกเทลงให้หมดแล้วคน
งามบ่
อันนี้น้ำกะทิ
น้ำหวานน้ำหวาน
น้ำตาลหรือน้ำกะทิ
น้ำหวานกะทินะน้ำหวานนะ
อืม
แต่คนเสร็จแล้วก็ไปเท มันสิหวานบ่ น้ำข้าวโพดก็หวานนั่นล่ะวะ
เทหมดเลยก็ได้เทโลด พระคริสต์นะครับสุขุสุขคนนะครับ เมื่อนี้นะครับเป็น วันอีสเตอร์เนาะนะครับเป็นอาทิตย์ที่ อาทิตย์ที่ยี่สิบเออวันเสาร์ที่สิบเก้าขอไปครับ วันเสาร์ที่สิบเก้าครับเป็นวันอีสเตอร์นะครับน้องนะครับ พอดีเฮา ขอบคุณพระเจ้าเนาะเฮาทีมงานของเฮา มีมีหน่อยนะครับมีบ่พอนะครับอีกอย่างนึงก็เป็นเป็นอยู่กับผู้นำนำนะครับ เป็นอยู่กับผมนำนะครับ เพื่อเฮายังคอยเหลือตัวเองนั่งเย็บเด่นยังนั่นยังนี่อยู่นะครับ เพราะว่าเฮา ที่เฮามีคนมาหน่อยปกติเนี่ย ทุกเทื่อที่เฮาจัดงานอีสเตอร์นะครับบ่อยู่อาสามาเฮาก็คือปีกายเนี่ยเฮาก็เป็นงานแจกที่เฮาเป็นงานแจกแบบฟิวนะครับเฮาต้องแจกก่อน ก่อนที่ฮอดมือมือนะครับสองมือหรือมือหนึ่งนะครับเฮาไปเอิ้นคนมาเฮาต้องมันต้องมีการ์ดอย่างนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับ นะครับผมน้อมนะครับขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับเพราะว่าการสื่อสารนะครับบอบอบอกันปานใดอีกอย่างนึง บ่ได้มีเวลามาเยี่ยมเยียนพี่น้องสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องนะครับเนาะนะครับก็เขาได้สำเร็จก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเนาะนะครับเราได้แค่นี้เราก็ขอบคุณพระเจ้าแล้ว เรียนนะครับเฮาที่เขาบรรยากาศของการนมัสการพระเจ้าน้ำกันเลยนะครับ นะครับเอเมน เชิญอาจารย์สุริยะอธิษฐาน
ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ขอยกพระนามของพระองค์ขึ้นสูงสุดพระบิดาเจ้าเช้าวันนี้ลูกทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ขอน้อมใจถวายแด่พระองค์พระองค์เจ้าค่ะลูกจะนมัสการพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของลูกพระองค์เจ้าค่ะ สิ่งสำคัญในใจของเราคือการนมัสการพระเจ้า ยกชูและยกย่องพระนามของพระองค์ขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าพระเจ้าทรงทรงทรงพระชนอยู่พระองค์นั้น <coughs> ทรงพระชนอยู่รอเราอยู่และอยู่กับเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทั้งหลายเราจะนมัสการพระองค์ขอให้เสียงไพเราะพระบิดาเจ้าประทานเสียงให้กับเราทุกคนที่นี่พระองค์เจ้าค่ะและเจิมปากเราทุกคนให้เรานั้นนมัสการพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะลูกขอบคุณพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ไม่ว่าจะเป็น รายการทุกรายการวันนี้ขอให้ถวายเกียรติแด่พระองค์เพียงผู้เดียวในนามพระเยซูอาเมน
เอเมนฮาเลลูยา ลูกผ่านเข้าไปใน ที่อาภิสุ ลูกเข้าไปโดยโลหิตของพระองค์ ลูกนมัสการพระองค์ผู้เดียว ผู้เดียวทรงพระนามว่าเราเป็น ลูกนามาส การ นามาส การ ลูกนามาส การ นามาส การ
เดี๋ยวพอมันนัวขึ้นข้างอาจารย์กล่าวเขาพูดถึง ใช่ขนาดนั้นยังไม่มา
กินขนมก่อน เอาซิเบิ่งนะกินให้เบิ่งนะแซ่บบ่ ครับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
ครับลองกินดูสิ
หน่อยกับบ่มีแห้ง
แซ่บบ่แม่
แซ่บด้วยอาจารย์
เฮ็ดเอง
ยกนิ้วนะ ยกโป้
เดี๋ยวอาจารย์มาซื้อของในใจไป
อร่อย
<laughs> เอาให้ยกโป้ไหม แซ่บหวานบ่ครับหวานบ่คุณน้อยหวานบ่
แซ่บอยู่จ้ะ
ครับโอเคครับ
สองหยด
แต่ก็มาหวานแห้งเลย
หวานแห้งบ่แม่
พอพอดี
บ่ได้เบาหวานเบาหวาน
นี่ดิคุณพ่อ ครับ
ของหวาน
เดี๋ยวเราหมอใหญ่งดเดี๋ยวจะมีงดคักงดแน่เลยนะ
กับเขาแซ่บ
มันจะช่วยยาย
เดี๋ยวไม่ค่าอะไรนี่ มาตำบักต้มนี่
สี่สิบห้าคนเหรอสี่สิบห้าคนเหรอ
ผมว่า ใจมายี่สิบบาท สิ้นไว้ยี่สิบเนาะ
เป็นเลยก่อน
เป็นก่อน
หน่วยใหญ่เลยเนาะอาจารย์ป่า หน่วยใหญ่เลยเนาะ
ยังไงเบอร์หนึ่งนี่นี่
กินเสาหนึ่งแรกเลย
อาจารย์ตีนี่
เขาไปดูต้องไหนเลยแพงหนึ่งแล้ว
รถบ้านใดมาขายแผงละร้อยน้อยหน่อย
อันนี้ร้อยร้อย ซื้ออยู่ซื้อที่นี่ไหม ที่บ้านนี่ยังกับแม่นี่ใกล้ๆนี่
ย่างยี่สิบ
ออกจากโคนไส้ไป
หลานก่อนกินของมา
บ้านดงบ้านดง
มันหัวลง
บ้านหัวดง
จ้ะ แม่ซื้ออยู่นี่
หน่วยใหญ่
บ้านหัวดง
มีความ
ที่เสาให้ จะเก็บที่ไหนที่หน่วย